ข้าวเช้า
ช้อน ช้อนจะเข้า
ข้าวเช้า ปลาทอดมัน แจ่ว แซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็ซิมเบิ่ง มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เอาออกช้อนเอาออกเอาถ้วยไปวาง
มดแมงเข้าหน้า
เนี่ยช้อน
เข้าใส่ในนี่
อืม
อืม
อร่อยไหมภูมิ แซ่บป่ะ เรื่องนี้ก็ ไม่บ่ได้เฮ็ดงานกินหน่อยๆนอนได้หลาย
ขอบคุณครับ ร้อน ร้อน ข้าวมันร้อน
ล้วงกระเป๋า อืม หอมแดง มากินข้าวนี่คือกินปลาทอดมันกับข้าวไม่กินข้าวกับปลาทอดมัน น้ำจิ้มภูมิ ลองชิมมึง ชิมจะข้ามมึง ชิมเบิ่ง ชิมชิม อืมจับลง ชิม
พ่อใส่พริกเหรอ
มันมีพริกมาในตัว เป็นเครื่องพริกแกง
อ๋อ
แล้วเขาไปคลุกกับเนื้อปลาทอดมันเนื้อปลาแล้วทำเป็นปลาทอดมัน อืมอร่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูเขาจุดบั้งไฟวันนี้ มันทำมัน
ตอนค่อยว่างค่อยไป
ตอนบ่ายโอ้เขาจุด เขาจุดตอนเช้าเลยนะจุดตอนบ่าย ซื้อบั้งไฟมาจุดเล่นเนี่ย ไฟน้อยๆ
บอกจำได้ไหม ตอนนี้ผมเอาแก้ว
บ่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 จำบ่ได้จำบ่ได้
ครอบแล้วเตบอก ครอบทำไม แล้วมันก็ มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันระเบิดข้างล่าง
บั้งไฟไม่แตกมันใช้วีดปั้ง
อันนี้มันของข้าวไอ้ต่อย
ฮะ
อันนี้ข้าวไอ้ต่อย
เอา
นี่เหรอ
อืมอืม โอ้ยอยากข้าวต่อย
แสบอยู่ด้วยล่ะ
มันนอนยังแซ่บ สี่มือหามือนี่ได้กิน ไปเมื่อวานก็ว่างซื้อมาไว้ให้เขาสั่งสามถุง แต่เขาเอามาหลายมันเลยขายเป็นยาก
ครับ เออขายเบิ้งกับเป็นหนังอ่ะ เขาบวกเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะเป็นลูกศิษย์
หนึ่ง
ก็ตั้งรับเป็น ใส่ถาดหนึ่งใส่ถาดตัดเป็นแผ่นแผ่น อย่างนี้ก็กินได้เหมือนกันนะแล้วก็เอามาทอดเนี่ย มันจะ work แต่ยังไม่มีคนทำ มันก็เหมือนลูกชิ้นปลาทอดอะเนาะ แต่ทีนี้มี มีถั่วมีอะไรเฉยไว้นานมันบูด โอ้แซ่บพี่น้องนะ กินข้าว สามคนมันเนี่ย ก็จิ้มดิ ช้อนตักมาก็ได้
มีไว้ทำไมช้อน
อืม นั่นแหละตักเลย ตักเลย ถ้าไม่ทำให้เขาผิดสังเกตนะเขาไม่ นี่หรอก อ๋อคลุกคลุกข้าว
อืม ไม่ใช่ป่ะ แม่
ดูที่ตา
โทรศัพท์พ่อ โอ้ชอบพ่อเหรอ
อืมดูที่ตา
ที่ตา แม่
ล้างหน้า
ล้างหน้าก่อน ล้างหน้าก่อน
ไปบอกพี่หวานล้างหน้าให้ไป
อืม
พี่หวานล้างหน้าให้เข้มหน่อยเหรอ
เข้ามากเลยวุ่นวายหน่อย
ลงแม่
มาล้างหน้าดู
ไปล้างหน้าพ่อ
นี่เดี๋ยวล้างหน้าก่อน กินขึ้น เอา เป็นผู้ชายคุยเงา ไป
โอ้ชอบป่ะ โอ้ชอบป่ะ โอ้ชอบป่ะ
ของพ่อเหรอ
พ่อ
เดินไปได้แล้ว
พ่อมาหา
ขอโทษทับหน่อยครับบอก
พ่อจะเห็นวันนี้เห็นอะไร
ขอโทษทับหน่อยบอก
เรียกจับหน่อย
ครับ
ครับ
ผมชื่อเด็ก
ใช่
บูน
พี่พบ
นามสกุล
พี่พบ
นามสกุลแน่
นายกินแน่
แน่อะไร
แน่นอน
แน่นอน ชื่อเล่นชื่อ
น้องเข้ม
น้องเข้ม อ๋อน้องเข้มชื่อเล่น โอเค ขอบคุณครับก่อน
ครับ
อ่า